ยินดีต้อนรับกลับสู่ ยี่สิบ Car บางคันถูกสร้างขึ้นบางคันถูกออกแบบขึ้นแต่ สองพันยี่สิบห้า Mercedes Maybach SL Mythos Concept นั้นถูกรังสรรค์ราวกับผลงานชิ้นเอกในยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา ทุกเส้นโค้งคือเสียงกระซิบของความหรูหรา ทุกพื้นผิวคือผืนผ้าใบแห่งความโอ่อ่า นี่ไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่มันคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งการเดินทางบนล้อ รถแกรนด์ทัวเรอร์ที่เกิดใหม่ในรูปแบบของแฟชั่นชั้นสูงสำหรับยนตรกรรม ดีไซน์ภายนอกที่สะกดทุกสายตา อาบด้วยสีดำเงาลึกอย่างออบซิเดียน หรือสีทองแชมเปญอันหรูหรา SL Mythos แวววาวราวอัญมณีหายากท่ามกลางแสงไฟเมือง กระโปรงหน้าที่ยาวรับกับซุ้มล้อหลังอันบึกบึน พาย้อนให้คิดถึงรถแกรนด์ทัวเรอร์คลาสสิก แต่กระจังหน้าแบบเมบัคสมัยใหม่และไฟหน้าเลดที่ออกแบบอย่างประณีตยืนยันสถานะรถแห่งอนาคต กระจกบังลมแบบ speedster พร้อมขอบสีเงินแบบพับได้ เติมแต่งความน่าดึงดูดขณะที่ล้อฟอร์จอขนาด ยี่สิบสอง นิ้วลายสัญลักษณ์เมบัคปิดท้ายงานสิ่งนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ นวัตกรรมภายในที่พลิกโฉมวงการ เพียงก้าวเข้าไปโลกภายนอกก็จางหายสวิตช์แกะสลักคริสตัลเบาะหนังนับป้ายเย็บลวดลายและห้องโดยสารที่มีกลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์ จะพาคุณเข้าสู่มิติที่ความหรูหราไม่เพียงแค่สัมผัสได้ แต่รับรู้ได้จอแสดงผล MBUX ขนาด สิบห้า นิ้วแบบลอยตัวขอบทองชมพูขัดมืออย่างประณีตผสานระบบควบคุมด้วย เอ ไอ อย่างลงตัวระบบเสียง Burmester ซี ดี รอบทิศทางเปลี่ยนห้องโดยสารให้กลายเป็นคอนเสิร์ตส่วนตัว ขณะที่ตู้แช่แชมเปญและเพดานห้องโดยสารที่ประดับด้วยดวงดาวเทียม สร้างนิยามใหม่แห่งการเดินทางระดับ First Class ศาสตร์วิศวกรรมและสมรรถนะอันไร้เทียมทาน ภายใต้เปลือกนอกที่แสนสงบซ่อนขุมพลัง หกจุดศูนย์ วี สิบสอง ทวินเทอร์โบให้กำลัง เจ็ดร้อยยี่สิบ แรงม้าและแรงบิด หนึ่งพัน นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อส่งให้รถคันนี้ทะยานจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ในเวลาเพียง สามจุดห้า วินาทีแต่ทว่า รถคันนี้ไม่ได้วิ่งหากแต่ลอยอย่างสง่างามระบบช่วงล่างแบบถุงลมที่ปรับได้อัตโนมัติ มอบสัมผัสการขับขี่ที่นุ่มนวลราวกับล่องลอยบนอากาศ ตำแหน่งในตลาดระดับ Ultra Luxury SL Mythos มุ่งเป้าหมายเฉพาะผู้ทรงอิทธิพลระดับสูง ไม่ว่าจะเป็นเบนลี่บากาลาโรลส์รอยโบทเทลหรือแม้แต่ผลงานระดับ bespoke จากแอสตันมาตินแต่ความผสมผสานระหว่างความโอ่อ่าของเมบัคและความปราดเปรียวของ SL ทำให้มันยืนหนึ่งในฐานะแกรนด์ทัวเรอร์สำหรับเทพเจ้าแห่งวงการอุตสาหกรรมและศิลปะ คุณค่าและการครอบครอง ความพิเศษคือสิ่งที่นิยามคุณค่า ด้วยจำนวนผลิตเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ คันทั่วโลก ตามข่าวลือ และราคาที่เฉียด สอง ล้านดอลลาร์ SL Mythos ไม่ใช่เพียงรถแต่คือความฝันของนักสะสมการบำรุงรักษา เฉพาะลูกค้าผู้มีบริการคอนเซียจอของเมบัคเท่านั้นส่วนการลดมูลค่า แทบเป็นไปไม่ได้รถคันนี้กำลังจะกลายเป็นคลาสสิกแห่งอนาคต ประสบการณ์การขับขี่ แค่เหยียบคันเร่งครั้งแรกคุณจะสัมผัสได้ถึงพลังอันนุ่มนวล ราวกับควบคุมดวงดาวห้องโดยสารเงียบสนิทราวกับแยกตัวจากโลกภายนอก แต่เสียงคำรามของ วี สิบสอง ยังคงเตือนให้รู้ว่ามีสัตว์ร้ายซ่อนอยู่ภายใน การเข้าโค้งแม่นยำราวกับนักบัลเล่ต์ขณะที่ช่วงล่างดูดซับแรงสะเทือนได้อย่างไร้รอยสะดุด SL Mythos คือนิยามของการเดินทางที่ยกระดับขึ้นอีกขั้น รถที่ไม่เพียงแค่พาคุณไปถึงจุดหมาย แต่เปลี่ยนทุกการเดินทางให้เป็นประสบการณ์ที่เหนือระดับ คำเชิญสุดพิเศษ สองพันยี่สิบห้า Mercedes Maybach SL Mythos Concept ไม่ใช่แค่รถแต่มันคือคำประกาศสัญลักษณ์แห่งอำนาจสถานะและความหรูหราขั้นสุดสำหรับผู้ที่ไม่ยอมรับอะไรน้อยไปกว่าความสมบูรณ์แบบ คำถามไม่ใช่ว่าคุณอยากได้ไหม แต่คือคุณจะได้มันหรือเปล่า หากอยากให้แปลด้วยโทนอื่น เช่นทางการหรือโฆษณาสไตล์วิดีโอ YouTube บอกได้เลยนะ